phóng lên tuyệt vời phóng nắng tuyệt vời mục ơi ơi cái này ơi ơi ê, ơi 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 là ก็เข้านอนไม่ขึ้นอะไรมมละขื่นใจว่าอย่าเล่นกับโทรศัพท์สิดาวโซดาวโซไหมไกลกันโดนเนยโดนเนีย่ยนี่โดนลูกหมากัดทั้งวันแล้วเนี่ยอะไรมันหนังหนาวเลูกหมาเนี่ยอะไรมันหนาหนาวะ หงงอนไปละไปละงอนงอนขึ้นไม่ได้ไปละไม่ขึ้นก็ได้วะไปนอนก็ได้โห้ยยยยยียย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 นี่